สำหรับการเดินทางของ View Finder ในครั้งนี้นะครับ แน่นอนนะครับว่าเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์แบบนี้ก็ต้องออกไปหาสถานที่หลบร้อนริมชายทะเลกันสักหน่อยแล้วล่ะครับ แต่ว่า จะเป็นที่ไหนกันล่ะ ที่สามารถทำให้เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติรายล้อมไปด้วยขุนเขา แล้วก็ทะเลอันดามันตามคุณภูริไปพร้อมๆกันใน View Finder รู้แน่นอนครับวันนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ View Finder ครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังเดินทางจากจังหวัดพังงาเพื่อที่เดินทางไปยังจังหวัดระนองครับ ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้นะครับ ในครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมพาคุณผู้ชมเดินทางไปเที่ยวยังหมู่เกาะสุรินทร์ซึ่งที่นั่นเนี่ยนะครับมีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามมากๆนะฮะใต้ท้องทะเลนี่ถือว่าอุดมสมบูรณ์สุดๆ จังหวัดระนองที่ผมกำลังจะไปในวันนี้ก็ไม่แพ้กันครับ มีทรัพยากรทางธรรมชาติ มีความอุดมสมบูรณ์มากมาย เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันครับ ว่าเป็นจริงอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า แต่ก่อนที่จะไปนะครับ ผมขอแวะเติมแก๊สสักนิดหนึ่งก่อนครับ
แน่นอนนะครับว่าการเดินทางเที่ยวในภาคใต้นั้น ก็เริ่มจะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นทุกวัน เพราะว่าเราสามารถหาปั๊มเติมแก๊สได้อย่างง่ายๆ แค่นี้ก็หมดความกังวลเรื่องของการเดินทางแล้วล่ะครับ
เป็นไงบ้างครับ สะดวกสบายมากเลยใช่ไหมครับ สมัยนี้นะครับ ถ้าเผื่อเราเลือกใช้ระบบแก๊สกับรถยนต์ของเราเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยังประหยัดเงินในกระเป๋าได้อีกมากมาย มีตังค์เหลือมาท่องเที่ยวอีกด้วยครับ ที่เห็นข้างหลังนี้นะครับคือภูเขาหญ้าครับ ภูเขาหญ้าเนี่ยเปรียบเสมือนแลนด์มาร์คของจังหวัดระนอง ถ้าเรามาถึงจังหวัดระนองแล้วนะครับ เราจะเห็นภูเขาหญ้าก่อน ถ้าคุณเดินทางมาจากพังงาเนี่ย คุณจะเห็นภูเขาหญ้าก่อนที่คุณจะเข้าถึงตัวเมืองจังหวัดระนองครับ ฤดูกาลนี้นะครับเป็นหน้าแล้งภูเขาหญ้าที่เราเห็นเนี่ยก็จะออกเป็นสีทองๆแบบนี้ แต่ถ้าเรามาในหน้าฝนเนี่ยนะครับภูเขาหญ้าก็จะเป็นสีเขียวขจี ก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลครับ สวยงามมากๆครับ จากที่ผมขึ้นมาอยู่บนจุดนี้นะฮะที่ภูเขาหญ้าแห่งนี้นะครับ ผมมองเห็น ทั่วทุกทิศเลย ทางนู้นก็เป็นเมืองระนอง ทางนู้นมีปากน้ำนะฮะ น่าจะออกไปที่ทะเลได้ ทางด้านนู้น ผมว่า จุดเริ่มต้นของทริปในวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะฮะว่า เมืองระนองเนี่ยนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติที่มากมายเหลือเกิน ผืนป่าที่สวยงาม และมีท้องทะเลที่สวยงาม
จังหวัดระนองนะครับเป็นเมืองเล็กๆตอนบนสุดของภาคใต้ฝั่งตะวันตกแถบทะเลอันดามันนั่นเองครับในอดีตจังหวัดระนองนั้นเป็นเมืองแห่งความมั่งคั่งทางทรัพยากรธรรมชาติใต้ดินที่เรียกกันว่าตะกั่วดำหรือดีบุกมีความสำคัญในฐานะเป็นเมืองเศรษฐกิจตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 แน่นอนนะครับว่าพื้นที่กว่า 85% ของเมืองระนองนั้นถูกปกคลุมไปด้วยภูเขาสลับซับซ้อนและผืนป่าสีเขียวลาดลงสู่ทะเลอันดามันจนทำให้ที่นี่นั้นได้รับการยกย่องว่ามีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติมากที่สุดนั่นเองครับ
เอาละครับตอนนี้ผมอยู่อีกสถานที่สำคัญของจังหวัดระนองนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับมีชื่อว่าสวนรักษาวารินนะครับซึ่งเป็นสวนสาธารณะของคนเมืองระนองที่นี่มีจุดเด่นก็คือว่ามีน้ำพุร้อนที่ผุดขึ้นมาครับซึ่งเขาบอกว่าน้ำพุร้อนของที่นี่นะครับได้รับการสำรวจจากกรมวิทยาศาสตร์บริการว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่ไม่มีแร่กำมะถันเจือปนอยู่แต่ยังมีแร่ธาตุอื่นเนี่ยสมบูรณ์มากๆเหมาะกับการใช้เป็นวารีบำบัดซึ่งเขาบอกว่าแต่ละบ่อเนี่ยนะครับก็มีประวัติความเป็นมาและบางบ่อเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นบ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับ โอ้ร้อนครับคุณผู้ชมอันนี้นี่นะครับเขาเรียกว่าบ่อพ่อครับที่นี่นี่นะครับเขาจะมีอยู่3บ่อด้วยกันก็คือบ่อพ่อบ่อแม่แล้วก็บ่อลูกซึ่งเขาบอกว่าแต่ละบ่อเนี่ยนะครับก็จะมีอุณหภูมิประมาณ65องศาซึ่งเขาบอกว่าน้ำจากบ่อแห่งนี้นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์และก็บริสุทธิ์มากๆจนเขานำเข้าไปใช้ในพิธีพุทธาภิเษก ซึ่งทำให้เป็นน้ำพระพุทธมนต์ในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาครบ5รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถือว่าเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ
พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้เสด็จประพาสหัวเมืองปักใต้และได้พระราชนิพนธ์จดหมายเหตุประพาสใต้โดยทรงใช้นามแฝงว่านายแก้วทรงเล่าถึงบ่อน้ำพุร้อนเมืองระนองไว้จากหลักฐานดังกล่าวข้างต้นนี้บ่งชี้ให้เห็นว่าน้ำพุร้อนธรรมชาติระนองเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่ามหาศาลและคุณประโยชน์นานับประการด้วยคุณสมบัติของน้ำแร่ที่ไม่มีกลิ่นกำมะถันน้ำใสสะอาดทำให้ระนองนั้นมีความโดดเด่นเรื่องของน้ำแร่ธรรมชาติและเมื่อครั้งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสมเด็จย่านะครับเสด็จเยือนระนองในปีพ.ศ. 2510 ได้ทรงพระราชทานนามสวนสาธารณะแห่งนี้ว่าสวนรักษาวารินอันเนื่องมาจากว่ามีการนำน้ำแร่ไปใช้ในการบำบัดรักษาโรคได้ผลและทำให้คนเมืองระนองนั้นมาบำบัดรักษาโรคด้วยการแช่น้ำร้อนกันเป็นจำนวนมากในปัจจุบันนี้นั่นเองครับ
สวัสดีครับพี่ ตรงนี้มันคือที่ทำอะไรครับพี่
อ๋อนี่เวลาเขามานอนแล้วก็ ข้างล่างจะอุ่นมันจะร้อน
อ๋อนี่มันร้อนเลยเนี่ยผมนั่งอยู่นี่มันร้อนเลยเนี่ย
แต่น้ำแร่น้ำแร่มาจากนู้นนะ
แล้วเขามาเก็บไว้ข้างใต้นี่เหรอฮะ
มาเก็บไว้ข้างใต้นี่
แล้วก็คือคนระนองส่วนใหญ่เขาก็ถ้าปวดเมื่อยแล้วก็มานอนตรงนี้เหรอฮะ
มานอนเนี่ย ถึงว่าคนนี้ว่าคลอดลูกใหม่ๆนะไม่ต้องอยู่ไฟเลยถ้านี่มันนอนเนี่ยเหงื่อมันจะออกสบาย
อ๋อคือคนที่คลอดลูกนี่ก็ไม่ต้องอยู่ไฟแทนที่อยู่ไฟที่บ้านก็มานอนตรงนี้
ถ้าไม่อยู่ไฟนะถ้าว่าขี้เกียจอยู่ไฟก็มานอนนี่ก็ได้เหงื่อมันออกสบาย
สบายตัวปกติพี่มาแช่น้ำแร่บ่อยไหมฮะ
มาบ่อย
หรอแล้วมันช่วยอะไรบ้างที่เราเห็นได้ชัดๆเลย
ก็อย่างน้อยก็สุขภาพมันดีขึ้นแล้วก็เหงื่ออะไรมันออกนะในน้ำแร่
เลือดมันหมุนเวียน
เลือดมันหมุนเวียนปวดเมื่อยตามข้อตามอะไรนี่นะมาแช่บ่อยๆหายแช่ประจำนะ
หาย แต่ต้องแช่ประจำ
ครับ
อ๋อเพราะว่าเลือดมันก็จะหมุนเวียนดีขึ้น
โดยเฉพาะไอ้โรคผิวหนังนะ พวกกลากเกลื้อนอะไรพวกนี้นะ
หายเลย ฆ่าเชื้อโรค
มันฆ่าเชื้อมันในตัวด้วย
ถือว่าเป็นความโชคดีของคนระนองขอบคุณมากๆครับพี่
โชคดี
<laughs> ผมแช่บ้างละไม่ไหวปวดขา ก็เป็นอีกหนึ่งความโชคดีของคนระนองนะครับที่มีบ่อน้ำแร่ธรรมชาติที่มีคุณภาพดีแบบนี้เนี่ยนะครับให้เขาได้ใช้รักษาแต่ก็ไม่เพียงเท่านี้นะครับที่เมืองระนองแห่งนี้เนี่ยนะครับยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายโดยเฉพาะเกาะที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อมากๆนะครับในเรื่องของทรัพยากรที่งดงามมีน้ำทะเลที่ใสชายหาดที่สวยเดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันในช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform ใหม่ Mitsubishi Mirage Barbecue Plaza
เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือไปเกาะพะยามครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเกาะพะยามกันเพราะเขาบอกว่าเกาะนี้เนี่ยนะครับเป็นเกาะที่สวยที่สุดบริเวณตอนบนของทะเลอันดามันนั่นก็คือว่าถ้าถัดจากพม่าลงมาแล้วก็เป็นจังหวัดระนองแล้วก็มีเกาะพะยามนี่นะครับที่เป็นเกาะที่สวยที่สุดและกำลังมาแรงมากๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าที่นั่นเนี่ยทำไมฝรั่งถึงชอบไปกันนักหนา เขาบอกนะครับว่าที่เกาะพะยามเนี่ยนะครับมีประวัติความเป็นมายาวนานมากตั้งแต่ตอนอังกฤษที่เริ่มมาล่าอาณานิคมนะครับมีพม่าเนี่ยนะครับเป็นประเทศในอาณานิคมเนี่ยนะฮะ ก็เริ่มที่จะรุกล้ำเข้ามาในประเทศไทยเกาะพะยามนี่ถือว่าเป็นเกาะที่ตั้งที่เราเอาไว้ยันไม่ให้พม่าเนี่ยลุกล้ำเข้ามามีประวัติความเป็นมาที่ค่อนข้างยาวนานแล้วก็ทำให้มีวิถีชีวิตของคนบนเกาะพะยามเนี่ย ยาวนานมาถึงยุคปัจจุบันนี้ครับ
สำหรับเกาะพะยามที่เรากำลังเดินทางไปนี่นะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งเกาะของจังหวัดระนองที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติเอาไว้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับรวมถึงเรื่องราวประวัติความเป็นมาและวิถีชีวิตของคนบนเกาะแห่งนี้ก็มีความน่าสนใจไม่น้อยลองตามไปดูพร้อมๆกันครับ
เอาละครับที่นี่คือเกาะพะยามครับ เราได้เดินทางมาประมาณสัก40 นาทีถือว่าเกาะแห่งนี้นะครับยังคงความเป็นธรรมชาติไว้อย่างสมบูรณ์มากๆเห็นด้านหลังนี่จะเป็นป่าโกงกางนะครับแล้วชายหาดที่ผมอยู่ในขณะนี้นะฮะมีชื่อว่าหาดเขาควายก็จะมีเป็นบังกะโลต่างๆแล้วก็เป็นรีสอร์ทเล็กๆเนี่ยแฝงอยู่ด้านหลังพุ่มไม้ซึ่งทำให้เราได้ซึมซับถึงความเป็นธรรมชาติได้อย่างเต็มที่เขาบอกว่ากิจกรรมที่นี่นะครับนอกจากการเล่นน้ำแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามีเรือคายักให้เราได้ลองพายกันด้วยเดี๋ยวผมจะไปพายเรือคายักสำรวจบริเวณป่าโกงกางทางด้านนั้นนะฮะแล้วก็บอกว่าถ้าเลยไปเรื่อยๆอีกสักนิดนึงเนี่ยเราก็อาจจะไปพบกับ ชาวมอร์แกนครับที่นี่ก็มีชาวมอร์แกนเหมือนกันแต่อาจจะเป็นคนละกลุ่มกับที่อยู่ที่เกาะสุรินทร์ ไป กิจกรรมที่เราจะทำได้เวลาเรามาเกาะพะยามนะครับนั่นก็คือการพายเรือคายักนะครับผมเลือกที่จะพายเรือคายักแล้วก็ล่องไปดูบริเวณที่เป็นป่าโกงกางครับเพราะเขาบอกว่าป่าโกงกางของจังหวัดระนองเนี่ยนะครับเป็นป่าโกงกางที่ได้รับการอนุรักษ์ ถือว่าเป็นผืนป่าโกงกางที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับการที่เราได้พายเรือในทะเลนะครับแต่มีต้นไม้อยู่ในทะเลที่ต้นไม้แบบนี้มันขึ้นได้เนี่ยแสดงว่ามันต้องมีน้ำจืดไหลออกมาจากฝั่งบ้างเพราะว่าความเค็มของน้ำมันอาจจะน้อยลง กว่าในทะเลทั่วไปทำให้ต้นไม้แบบนี้สามารถที่จะขึ้นได้ที่เราเห็นเป็นต้นๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีรากที่เป็นโยงๆอย่างนี้เนี่ยนะฮะเรียกว่าต้นโกงกางครับ ตอนนี้นะครับ พายมาเรื่อยๆนี่นะครับ น้ำเริ่มลงครับ นี่ เราสามารถลงมายืนบนนี้ได้เลย น้ำมันเริ่มลง เรื่อยๆนะฮะ รู้สึกว่าวันนี้จะเป็นวันที่ น้ำมันจะขึ้นลงเยอะหน่อย เดี๋ยวเรารีบกลับไปที่ฝั่งก่อน ไป
สนับสนุนโดย ใหม่ Mitsubishi Mirage น้ำดื่มตราสิงห์ Big Camera
เอาละครับที่เกาะพะยามแห่งนี้นะครับก็มีชาวบ้านนะครับซึ่งอาศัยอยู่มาตั้งแต่นมนานนะครับโดยจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็คือนายศาสตร์กล้าศึกซึ่งนายศาสตร์กล้าศึกเนี่ยเป็นคนที่นับถือศาสนาอิสลามหลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับก็มีชุมชนของชาวพุทธได้เดินทางมาอาศัยอยู่บนเกาะนี้นะครับทำให้ที่นี่นะครับมีศูนย์รวมจิตใจก็คือวัดเกาะพะยามแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือกันมากๆนั่นก็คือพ่อตาหินขาวเดี๋ยวเราจะไป ดูกันครับว่าที่นั่นเป็นยังไง อันนี้คือแม่ย่านางเรือหัวเรือนะครับก็จะเป็นไม้ท่อนเดียวกันบางทีก็เรียกว่ากระดูกงูที่มันจะยาวมาถึงหัวเรือ อันนี้ก็น่าจะเป็นของเรือเก่าๆเขาก็นับถือกันว่าหัวเรือเนี่ยเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มีแม่ย่านางอยู่เมื่อเขาที่จะเปลี่ยนเรือ เขาก็จะนำหัวเรือที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เขาเรียกว่าเอามาจำเริญก็คือเอามาวางไว้ เขาบอกว่าถ้าเผื่อใครที่มาเกาะพะยามนะครับแล้วก็มีสิ่งที่ตัวเองปรารถนาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามให้มาขอ พ่อตาหินขาวแล้วท่านก็จะ ได้อย่างที่ตั้งใจ พอออกมาทางด้านนอกนี้นะครับเราก็จะมองเห็น อันนั้นคือโบสถ์ที่ลอยอยู่กลางน้ำนะครับเป็นโบสถ์ของวัดเกาะพะยามแล้วก็จะมีพระพุทธรูปอยู่เดี๋ยวเราไปดูตรงจุดนั้นกันดีกว่า ที่เราเห็นนี่นะฮะก็จะเป็น อุโบสถที่ตั้งอยู่กลางน้ำแล้วก็ประดิษฐานพระพุทธรูปปางลีลา องค์ใหญ่เอาไว้
เกาะพะยามไม่เพียงแต่มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าสนใจเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนพลเมืองที่น่าศึกษา และในด้านศาสนานั้นนะครับ ที่เกาะพะยามแห่งนี้ก็มีวัดเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาที่มีชื่อว่าวัดเกาะพะยาม ซึ่งมีลักษณะแตกต่างจากวัดโดยทั่วๆไปครับ กล่าวคือตัววัดจะตั้งอยู่ติดกับชายทะเล แต่มีโบสถ์ตั้งอยู่กลางทะเล โดยมีสะพานเป็นตัวเชื่อม เป็นโบสถ์แบบที่เรียกกันว่าอุทกเขปสีมา คือโบสถ์ที่สร้างอยู่ในน้ำ
ที่วัดเกาะพะยามแห่งนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธบนเกาะพะยามนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยนะครับเมื่อมีประเพณีงานบุญเนี่ยก็มักจะมาทำบุญกันที่นี่เขาบอกว่าวิถีชีวิตของคนเกาะพะยามแห่งนี้นะครับเขาผูกพันกับการปลูกพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งครับมาเป็นเวลายาวนานเขาบอกว่าพืชชนิดนี้นะครับถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดระนองเลยก็ว่าได้นั่นก็คือการปลูกต้นกาหยูกาหยูคืออะไรเดี๋ยวไปหาคำตอบกันครับ
สำหรับกาหยูหรือมะม่วงหิมพานต์ที่เรารู้จักกันดีนั่นนะครับคือพืชที่ขึ้นชื่อที่สุดของเกาะพะยามแห่งนี้เลยนั่นเองครับแต่ขั้นตอนการผลิตเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เกาะพะยามนี้นะครับต้องบอกว่าไม่เหมือนในเมืองระนองนะครับเพราะว่าชาวบ้านที่นี่นั้นเขาใช้วิธีการเผาแบบดั้งเดิมโดยการใช้ฟืนเม็ดที่ได้ออกมานั้นก็จะมีกลิ่นหอมกว่าปกตินั่นเองครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ้าวคุณพี่ปราณีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พี่ปราณีมาอยู่ที่เกาะพะยามนานยังครับ
ประมาณ40 ปี
40 ปีเมื่อกี้ผมไปดูต้นมาแล้วแหละผมเห็นว่ามันก็ออกลูกมันเป็นผลแล้วก็มีเป็นไอ้เมล็ดอยู่ข้างล่าง
ไม่เสียห้อง
คือเราเอาส่วนนี้คือเมล็ดใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้ว ปีหนึ่งนี่มันออกลูกเยอะไหมฮะ
มันก็เยอะอ่ะ
เหรอ
ก็ปีละครั้ง
ปีละครั้งเดียว
ใช่
อ๋อปีละครั้งออกพร้อมกันฟึบ
ใช่
ก็เก็บมาเอาเมล็ดมาแล้วเราเอามายังไงต่อครับ
ใช่ เก็บแล้วก็มาตากแดด
ตากแดดให้แห้ง แห้งแล้วแห้งแล้วก็มาเอามาผ่าอย่างนี้เลยเหรอครับ
เอามาต้มค่ะ
อ๋อต้มก่อนอย่างนี้คือเรียกว่าทำอะไรครับ
เขาเรียกว่าแปรรูป
แปรรูปมัน
แปรรูป
ก็คือเอามาผ่าเอาข้างในออกมา
มากระเทาะมันจะราคาดีกว่ากัน
อ๋อราคาดีกว่าก็คือแปรรูปมันก่อน
แล้วก็แบบว่าผลที่ต้มแล้ว
อ๋อรู้แล้ว คือเราต้มไว้ก่อนเป็นแบบนี้
ต้มแล้วตากให้แห้ง
เก็บไว้ได้นานตากให้แห้ง
ใช่
ตากให้แห้งต้มไว้แล้วว่างๆเราก็มากระเทาะขายเมื่อไหร่ก็ได้
ได้
คือถ้าผลผลิตมันมากพอเราสามารถเก็บไว้ได้นานไม่มีเน่าเสีย
เสียแล้วตากให้แห้งอย่าง
ตากให้แห้งอย่างเดียวอ๋อราไม่ขึ้นแน่นอน
ที่เกาะพะยามแห่งนี้นะครับยังเต็มไปด้วยเรื่องราวความมีเสน่ห์วิถีชีวิตชาวเกาะอย่างเห็นได้ชัดถึงแม้ว่าเกาะพะยามแห่งนี้นะครับจะถูกพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวมานานแล้วก็ตามแต่ชื่อของเกาะพะยามนั้นก็ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากนักอาจจะเป็นเพราะว่าที่เกาะพะยามแห่งนี้ยังไม่เจริญด้วยวัตถุมากพอก็เป็นไปได้และนั่นเองล่ะครับที่ทำให้เกาะพะยามยังคงเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งวิถีชีวิตของคนบนเกาะอย่างแท้จริงพวกเขามีศูนย์รวมจิตใจที่คอยยึดเหนี่ยวและพวกเขายังคงสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำกับต้นกาหยูมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ
อ๋อ นี่แผนภาพคลื่นเลย ภาพเป็นคลื่น คือที่อ่าวแห่งนี้ครับอ่าวแห่งนี้มีชื่อว่าอ่าวใหญ่ อ่าวใหญ่นี้นะครับก็จะเป็นอ่าวที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ซึ่งเราจะเห็นตะวันตกอยู่ตรงนี้นะฮะจะหันหน้าไปทางตะวันตกเฉียงใต้ในช่วงที่มีมรสุมคลื่นจะใหญ่มากแต่หน้าที่ไม่มีมรสุมแบบนี้นะครับก็ยังจะมีคลื่นอยู่เพราะว่าด้วยความที่หาดเนี่ยนะครับเป็นหาดที่ มีความตื้นแล้วก็ยาวไปเรื่อยๆจะทำให้มีการก่อตัวของคลื่นเพราะคลื่นเนี่ยจากมหาสมุทรจะมาจากทางด้านนั้นทำให้ที่นี่นะครับเหมาะกับการเล่นเซิร์ฟแล้วก็เล่นกีฬาประเภทที่ต้องใช้การโต้คลื่น ถ้าใครชอบเล่นคลื่นผมแนะนำอ่าวใหญ่ครับแล้วก็บอกว่าที่อ่าวแห่งนี้นะฮะก็จะมีบังกะโลอยู่มากมายแล้วก็จะมีพวกร้านอาหารรวมทั้งบาร์ในยามค่ำคืนถ้าเผื่อใครที่ชอบแสงสีต้องมาอยู่ที่อ่าวใหญ่ครับ การเดินทางมาที่จังหวัดระนองในครั้งนี้นะครับทำให้ผมรู้สึกประทับใจมากๆฮะผมได้เห็นบ่อน้ำแร่ซึ่งหาดูได้ยากมากๆรวมไปถึงเกาะพะยามซึ่งเป็นเกาะที่สวยงามมากๆมีวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของคนที่นี่ซึ่งเรียบง่ายและพึ่งพิงกับธรรมชาติเอาละครับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Big Camera ที่เอื้อเฟื้อกล้องมาให้ผมได้ใช้นะฮะเป็นกล้องที่สามารถพกมาเที่ยวทะเลได้อย่างสบายมากๆว่าสามารถโดนน้ำได้กันกระแทกด้วยเหมาะกับคนอย่างผมมากๆเอาละครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกับรายการ View Finder ได้ใหม่ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform ใหม่ Mitsubishi Mirage Big Camera น้ำดื่มตราสิงห์ บาร์บีคิวพลาซ่า
เอาละครับสุดท้ายก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับผมอยากให้คุณผู้ชมนะครับหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าพฤติกรรมของมนุษย์อย่างเราๆนี่แหละครับที่เป็นตัวสำคัญทำให้โลกของเรานี้เปลี่ยนไปอย่างการติดตั้งระบบแก๊สในรถยนต์เนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วยังช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณอีกก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Energy Reform ที่เป็นพลังงานทางเลือกใหม่คุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเติมเต็มความสดชื่นให้กับโลกของเราได้แบบ Green Life ครับ